สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความคิดแรกที่ผุดขึ้นในใจเขาเมื่อเห็นคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะ Oh my god Justice คิดถึงก็มาเลย กัดใจแป๊บหนึ่ง Three of Swords นะคะ อืม Five of Pentacles ยังไงเนี่ย ชื่นใจ Ten of Cups โอเค ต่อไป Knight of Wands ขอดูใบปิดท้ายหน่อย อู้ The Star เรารู้สึกว่าคนเขาจะไม่ค่อยกล้าแหย่มกับคุณอะ เขาจะรู้สึกหรือสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณสร้างขอบเขต อารมณ์ว่าอย่าล้ำเส้น ทำนองเนี้ย คือ อ่า มันไพ่มันให้อารมณ์เหมือนกับ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูง่ายๆอ่ะ ง่ายๆคือ เข้าหาง่ายใช้ง่าย ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาที่สุดเนาะ ใน ในทั้งแง่งานและในแง่ของความรัก ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ย น่าจะชัดขึ้นมาอีกนิดนึง ความรักนี่คือ ทุกคนน่าจะ คือบรรดาคนที่คุย เคยคุย คุยด้วยตอนนี้ หรือว่าอยู่ใน relationship ตอนเนี้ย อย่างหนึ่งที่ทุกคนสัมผัสได้หมดคืออะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ถูกต้องเนี่ย จบจอดสนิท ยอมได้บางเรื่องนะ บางเรื่องบางอย่าง แต่ถ้าไปแตะเรื่องตรงเนี้ยเมื่อไหร่อะ มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลย ยอมลำบากได้นะ แต่ถ้าให้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ย no ไม่ทำ แล้วก็ไม่กลัวด้วย ไม่กลัวหมายความว่าถ้ามาคุยแล้วมารู้ทีหลังว่าเขามีเจ้าของแล้ว มีครอบครัวแล้วเนี่ย คุณสามารถแบบ โอเค อาจจะแบบ ขอคุยนิดนึง อะไรเงี้ยว่าแบบ เออ รู้ความจริงแล้วนะ คือมีเหตุผลอะไรไหม มีอะไรจะอธิบายไหม แต่ต่อให้เขาอ้อนวอนยังไง ต่อให้เขา พยายามหว่านล้อมด้วยสิ่งใดก็ตามเนี่ย เท่ากับว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เจออะไรที่ไม่ถูกต้องอะ คุณยินดีตัด ตัดแบบ ไม่ได้รู้สึกเสียดายด้วยซ้ำ คุณจะไม่ให้โอกาส ใครเลยในการที่จะ ทำให้คุณ เปลี่ยนแปลงตัวเองไปอะ จะไม่ยอมสูญเสียความดีเพียงเพราะ อะไรบางอย่าง ใครบางคน อารมณ์ว่าคล้ายๆแบบต่อให้ต่อ อืม พูดแบบนี้จะได้ไหม ต่อให้ลำบากแค่ไหนก็จะไม่ขโมยของใคร อะไรทำนองเนี้ย ยอม ยอมให้มันพัง ให้ตัวเองพัง ให้สูญ สูญสลาย ไปเสียดีกว่า ที่จะ ไปทำร้ายคนอื่น อืม ตัวเองเจ็บได้ แต่ว่าถ้ารู้ว่าการกระทำของตัวเองมันทำร้ายคนอื่นน่ะ ไม่ทำเลย เราก็เป็นคนที่มีความชัดเจนในเรื่องนี้มากๆ เป็นคนที่ปกป้องหัวใจของตัวเอง เป็นอย่างยิ่ง ในทุกๆเรื่องในทุกๆสถานการณ์ ถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักอย่างที่บอกเนาะ ต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์มาก่อน ที่เหลือ แต่จริงๆความ trust ความเชื่อใจมันเป็น มันก็เป็นเบสในทุกๆความสัมพันธ์เนาะ ดูคุณจะให้ความสำคัญกับเรื่องเนี้ย มาก มากๆ บางคนน่าจะดู เอ่อ เกรงอกเกรงใจด้วยซ้ำ เพราะคุณค่อนข้าง ไม่เลือกข้าง อืม เช่นถ้า มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัว ฝั่งหนึ่งเป็น ใครดี เป็นพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนนอก สมมุติว่าถ้าไปรู้มาว่าคนของเราทำผิดอะ คุณก็จะไม่ ไม่สนับสนุน ก็จะไปดูว่าตรงไหนเคลียร์อะไรได้บ้าง แต่ว่าจะไม่มีทางว่า คนของเราดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มองโลกด้วยความเป็นจริง เราก็ยอมรับความจริงได้ แล้วก็เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงได้ตลอด แต่คุณจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความดีความศรัทธาของ ตัวคุณเอง กว่าคุณจะสร้างชื่อเสียงสร้างตัวตนของคุณมาได้ขนาดนี้มัน มันไม่มีอะไร ที่จะเอาไปแลกแล้วคุ้มมันไม่มีเลย แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เคยมีความรู้สึกสักครั้งที่ อยากแลกกับอะไรด้วย แต่อาจจะมีแซวแซวนิดหน่อยเนาะเหมือนถ้าเป็นในเรื่องของความรักใช่ไหม เราเราคิดว่าเอ่อพวกเราน่าจะได้เห็นกัน ที่ว่า อืมเหมือนไปรักลูกคนรวยใช่ไหมแล้วเขามี offer มาอะไรอย่างเงี้ย ความรักเปลี่ยน เอ่ออะไรนะเงินทองเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงความรักไม่ได้หรอก ถ้าไม่มากพออะไรประมาณนี้ <laughs> เอออันนี้แซวเล่นเนาะ อืม ดูถ้าเป็นเรื่องในเรื่องของ ความสัมพันธ์น่ะ คุณเก่งมากพอที่จะหาได้เองนะ ฉะนั้นคุณก็จะไม่ค่อยทน ไม่ใช่แต่ไม่ค่อยทนอ่ะไม่ทนเลย ไม่ทนให้กับความสัมพันธ์ toxic ใดๆทั้งสิ้น อืม หวงความสุขของตัวเองมาก สำคัญที่สุด ไม่ได้ห่วงเพราะว่าเห็นแก่ตัวนะแต่เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นแก่ตัวใส่มากกว่าอืมไม่อยากสนับสนุนความเห็นแก่ตัวของใครทั้งสิ้น ไม่อยากเป็นเครื่องมือที่ทำให้กิเลสของใครบางคนงอกงามบนความทุกข์ของฉันเป็นอันขาด และเรา คิดว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองมากมากมาก มากมาก มากพอที่จะ อดทน อดทนกับสถานการณ์ ได้ คือดูว่าถ้าจะมีปัญหาก็จะอดทนจนมันคลี่คลายไปนะ จะไม่ได้แบบว่า ไปทำอะไรให้มัน คือไม่ใช่ว่าแบบพอผิดใจแล้วก็ทุบให้พังไปข้างอ่ะ อืม ดูทรงจะไม่ใช่อย่างนั้น ก็ค่อยๆแก้ไปทีละ step ทีละ step แต่แค่จะไม่ยอมจำนนเป็นอันขาดเท่านั้นเอง ไม่ยอมจำนนให้กับความทุกข์หน้าไหน ให้กับใครสิ่งใด คุณจะไม่ให้ใครมาป้ายมาแปะหน้าผากบอกคุณติด label ให้คุณว่า เธอเป็นคนแบบนี้ คนเป็นคนแบบนั้น คือ คำพูด จากสิ่งภายนอกอะไรเงี้ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยวิ่งผ่านไปถึงหัวใจคุณหรอก คือก็ฟังอ่ะ อืม แต่ก็ไม่ได้แบบ มันก็ ก็เจ็บเนาะ ใครมาว่าเราจะบอกไม่เจ็บก็ไม่ใช่ มันก็เจ็บแหละ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่ว่าไปเชื่อมันไง ก็มานั่งคิดนิดนึง เอ๊ะ เราเป็นแบบนั้นไหมนะ อะไรอย่างนี้ หรืออาจจะแบบคิดขำๆไปเลยก็ได้ว่าเออเนาะ ป้าก็มีเวลามานั่งมองชีวิตหนูเนาะอะไรประมาณนี้ <laughs> สมมติว่ามีมีป้าข้างบ้านสนใจชีวิต อะไรประมาณนี้ ความทุกข์เนี่ยจะไม่ใช่สิ่งที่คุณ ยอมจำนนอยู่กับมันนาน เมื่อใดก็ตามที่ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณทุกข์ใจ เดี๋ยวคุณจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เอง คุณจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง อย่างที่บอกสมมติว่าเป็นเรื่องแฟนใช่ปะ เจอแฟนไม่น่ารักมารู้ทีหลัง อ่า โอเค เดี๋ยวเราจัดการอย่างนี้อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณจะไม่มานั่งนอนร้องไห้ แล้วก็แบบ รอว่าให้วันเวลามันทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือ คือต้องลงมือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเสมอ อืม เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่พอใจ สิ่งที่เป็นอยู่ ความสัมพันธ์ การงาน ชีวิต อะไรก็ตามแต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ อืม พักนี้ชีวิตไม่ค่อยแฮปปี้เลย คุณจะกลับไปดูว่าสาเหตุมันคืออะไร เป็นคนที่รู้จักตัวเองนะ รู้จักตัวเอง รู้จักดีด้วย อืม รู้จักดี ใครจะเข้ามาหลอกนี่ยาก แต่ แต่บางทีเป็นคนที่ มีความใจดีอยู่สูง มีความเมตตาอยู่สูง ก็จะ บางทีก็ให้คนอื่นจน เอ่อ เข้าเนื้อไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรหรอก เรามีเยอะ เราแบ่งให้เขาได้ ความสุขของคุณสำคัญมากนะ จะเป็นงานก็ดี จะเป็นความรักก็ดี ถ้าเป็นงานเนี่ย จะต้องไม่ใช่งานที่ ได้แค่เงิน จะต้องมีความสุขอยู่บ้าง เราจะอยู่ได้ เราจะอยู่ได้ยาว เราจะอยู่ได้ดี อืม แต่ถ้าเมื่อไหร่มันแบบชีวิตมัน มันต้องอยู่จริงๆอ่ะ อืม ช่วงนี้แบบ เออ มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลง อาจจะต้องทนอยู่ไปก่อน ให้ทนก็ทนได้นะ มี มีความทนได้ แต่คุณจะไม่แบบว่า ทนไปแบบไม่วางแผน เลื่อนลอย อะไรอย่างเงี้ย คุณจะวางแผนในชีวิตของคุณอยู่เรื่อยๆ คอยหมั่นดูว่าแบบจะซ่อมตรงไหนจะทำอะไรให้มันดีขึ้น เหมือนรู้ว่าตัวเองคู่ควรกับอะไรอะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม มันจริงๆมันก็แค่นั้นนะเนาะ อืม ถ้าเป็นคนที่รักใช่ไหม จังหวะมันแบบ ไปเจอเขาพอดีแล้ว เฮ้ย ออกตอนนี้อาจจะอันตราย คือมันกำลังอาละวาดอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเปิดประตูเลยมันอาจจะไม่ดีอะไรอย่างงี้ ก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อม มีวิธีการอยู่ ค่อยๆ ค่อยๆทำไป ไม่หุนหันพลันแล่นนะ มีความแยบคาย มีความฉลาด ในการจัดการแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองอยู่เยอะเลย อืม แต่ข้อดีอันหนึ่งคือ ความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ของของคุณนี่แหละ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเยอะนะ ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติที่ จริงๆมันเป็นควรเป็นเรื่องปกติที่ เราทุกคนควรมีเนาะ แต่ อืม บางทีบางคน เอ่อ จะเรียกอะไรกิเลส อีโก้ หรืออะไรบางอย่างอะ มันทำให้เขารักตัวเองมากกว่าคนอื่น แล้วก็ ถ้ามันแย่ไปกว่านั้นก็คือเขาจะไม่ได้สนวิธีการว่าจะได้มายังไง แต่ขอให้ได้มา อะไรทำนองเนี้ย แต่คุณเป็นคนที่แบบดู ดูมีใจบริสุทธิ์ ไอ้เรื่องคิดไม่ซื่อกับคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยมี คือมีวิธีการอะ คือจะไม่บอกเลยว่าโหคุณใส่ซื่อมาเลยใช้ชีวิต ไม่ต้องใช้แท็กติกอะไรเลย ก็คงไม่ใช่ มันกว่าจะเติบโตได้อยู่รอดได้มาถึงตรงเนี้ย มันก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเนาะ แต่อย่างที่บอกว่า ขีดเส้นใต้ไว้ตรงที่ว่า ถ้าจะต้องได้อะไรสักอย่างมา จะต้องไม่ทำลายคนอื่น อืม มันจะต้องมาแบบถูกต้องถูกใจอะ มันต้องมาด้วยกัน หรือถ้าจังหวะมันยังไม่ได้ก็รอ แล้วค่อยๆทำให้มันเกิดขึ้น ไม่ได้แบบ ไม่ได้รีบร้อนในการมีความสุขอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้ความ ไม่ได้ฝากความสุขไว้กับอะไรด้วย งานนี้ไม่ดีก็หางานใหม่ เจ้านายคนนี้ไม่ work ก็ไม่เป็นไรก็เออ ลองดูว่าย้ายได้ไหม ทำอะไรได้บ้าง แฟนคนนี้คุยไปคุยมา เอ้า ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน เอ้า ลองเจรจาก่อนไหม ยกหนึ่ง หรือว่าดูไปดูมา เฮ้ย มัน มันเป็น มันเป็นตัวตนเขาอะที่เรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ค่อยมีความสุขอะไรทำนองเนี้ย ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็อาจ ก็อาจจะแค่ดูว่าคุยได้ไหม คุย เป็นเพื่อนไหม หรือว่าเป็นเพื่อนแล้วไม่ work ก็ไม่เป็นเพื่อนก็ได้ ไม่กลัวที่จะโสดเลยนะ โสดก็ได้ โสดก็มีความสุข โสดสวยรวยสะบัด แต่ลักษณะแบบคุณอะจะดึงดูดคนเข้ามาหาเยอะ คนที่ไม่อยากได้นะจะยิ่งได้นะ อืม บางคนจะรู้สึกว่าแปลก แต่เนี่ยมันคือพลังงานที่มันอุดมสมบูรณ์ ใจที่มันไม่ขาดแคลนนะ มันก็จะ มันก็จะดึงสิ่งที่แบบมันเติมเต็ม เข้ามาหาตัว คุณมีอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่อะไรบางอย่าง หลายๆอย่างนะ ที่คน คนอยากได้ในตัวคุณนะ บางคนอาจจะแบบเกิดมาด้วย รูปพรรณสันฐานอะไรบางอย่างที่แบบ อืม เป็นสเปคของคนส่วนใหญ่ ผมสวย ตาสวย ปาก จมูก ผิวพรรณ บอดี้ อะไรก็ว่าไปเนาะ มีอะไรบางอย่างที่ มีความเป็นสไตล์อยู่ในตัวเอง อาจจะมาจากหัวใจก็ได้นะคะ คือสวยจากภายในจนทะลุเลยอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน หรือมาครบ ทุกอย่างก็ได้อีก สวยทั้งภายนอกทั้งภายในก็ได้ ความที่คุณเป็น เป็นคนให้ คนอื่นน่ะ ชีวิตคุณมีจะมีทางเลือกอยู่เรื่อยๆ มีทางเลือกอยู่เสมอ มีทางเลือกไม่จำกัด ชอบให้ผู้ที่ให้ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับด้วย แล้วก็จะเป็นผู้ที่ ผู้ที่รักของคนอื่นด้วย คุณมีเสน่ห์ในในแบบของตัวเองนะ บางทีความ fierce อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็มองเป็นความน่ารักด้วยซ้ำไป คือเรารู้สึกว่าคุณปรับปรับโทนของตัวเองได้ดีอะ เวลาคุณ fierce คุณจะไม่ดูก้าวร้าว ไม่ดูกร่างอะ แต่มันจะดูแบบรู้ว่าเฮ้ยเอาจริงนะ อืม อย่าอย่าไปล้อเล่น อย่าไปล้ำเส้นกับคนนี้นะ แต่ไม่ใช่ว่า หน้าหน้างอคอหักอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า อะไรที่มันเกินเยอะเกินเบอร์อะ อืม เรามองว่าว่า คุณมีความฉลาดในการ จัดการแก้ไขปัญหา ในการจัดการผู้คน รู้วิธีเอาตัวรอดให้กับตัวเอง แต่น่าจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ดูลักษณะเหมือนมันไม่รู้ตัวอีก <laughs> นี่อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะ เป็นข้อดีไหม ไม่ไม่รู้ตัวว่าว่ามีคนชอบเยอะ ไม่รู้ตัวว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ มัวแต่ เกือบจะใช้คำว่าหมกมุ่น หมกมุ่นกับตัวเองแล้วอะ ดูคุณจะเป็นคนแบบนั้นอะ สนใจเรื่องอาชีพการงาน สนใจ สนใจแต่เรื่องของของตัวเองของคนในครอบครัว ของความฝันที่อยากได้อยากทำ อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ทันสนใจว่าแบบเออ มีใคร สนใจคุณไหม ชอบไม่ชอบหรืออะไรยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ไปให้คะแนนอะไรตรงนั้น ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องพิเศษกว่าใคร ไม่ได้โหยหา เอ่อ การยอมรับอะไรใดๆ คือเหมือนตัวคุณน่าจะ ไม่ใช่น่าจะ คุณยอมรับตัวตนในแบบที่ตัวคุณเป็นแล้ว เข้าใจว่านี่ นี่แหละมันเป็นเวอร์ชั่นที่เราชอบตัวเอง ชอบแบบนี้ หรือว่าตรงไหนยังไม่ชอบก็ ปรับปรุงอยู่ <laughs> เดี๋ยวมีเวอร์ชั่นถัดไป เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ดูสนุก ดู happy กับ กับการเป็นตัวของตัวเอง กับการได้ใช้ชีวิตของคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความฝันของคุณ หรือเป็นความสุขของคุณอยู่ในใจอยู่แล้วอะ มีเมล็ดอะไรบางอย่างที่มันงดงาม อยู่ในตัวคุณ แล้วก็อาจจะ มีเนื้อนาบุญติดมา อาจจะมี มีสายสัมพันธ์ มีอะไรบางอย่างที่ support อุ้มใจคุณไว้อะ มีลมใต้ปีกที่คอยดูแล เนี่ยอะไรดีๆเหล่านี้ พลังงานดีๆ พลังงานลูกรักของจักรวาล รู้สึกและสัมผัสได้ว่า ชีวิตของคุณมันจะดีแล้วมันก็สมพรปากอย่างที่คุณคิดอย่างที่คุณพูดอย่างที่คุณปรารถนาจริงๆ คนจะไม่ค่อยไม่ค่อยอิจฉาคุณมากนะหรือต่อให้อิจฉาเขาก็รู้สึกเหมือนว่าเออเออมันสมควรแล้วจริงๆอะแม่งทำงานหนักชิบเป่งเลยจนจนจนประสบความสำเร็จอะเหมือนเขาก็จะ ได้เห็น เบื้องหน้าเบื้องหลังอะแล้วก็ กลายเป็นที่ยอมรับไปในที่สุด น่าจะลำบากมาเยอะเลยแหละ <laughs> หรือก่อนจะมีแฟนที่ดีอะวู้น่าจะ ผ่านคนใจร้ายมาหลายคนจนคนรู้สึกเออขอให้มันได้แฟนดีๆสักทีเถอะสงสาร อะไรทำนองนี้แบบวู้ลุ้น ลุ้นมานานอะไรประมาณนี้ เหมือนคุณก็กว่าจะมาเจอคนที่แบบเออใช่ the one อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออ เจ็บจนแบบอ๋อ เราไม่ชอบคนประมาณนี้คำพูดอย่างนี้อยาก เหมือนเจออะไรนะเขาเรียกอะไรอะเจอสิ่งที่ไม่ใช่จนมันจนมันหล่อหลอมเป็น list เป็นรายการหรือเป็นสิ่งที่คุณรู้ว่าอะไรที่มันจะใช่อะไรที่มันจะตอบโจทย์อะอืมไปผิดไปล้มไปพลาดมาก่อนจน เก่งมากพอที่จะ มีเรดาร์คัดกรอง หรือจนมาได้เจออืม คือเจ็บไม่เป็นไร เจ็บไม่เป็นไรเหนื่อยไม่เป็นไรชีวิตไปได้ สู้ต่อไม่เป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหา คุณไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตอะอืมเรียกแบบนี้ได้ไหมไม่มีปัญหาชิล มีมีความทุกข์ก็มีค่ะทุกคนก็มีอะไรประมาณนี้ ทุกๆจังหวะในชีวิตของคุณดูดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ ที่คุณอยู่กับมันได้อะ ยอมรับอยู่ได้ด้วยความเข้าใจด้วยความสุข มีพลังงานความสุขอะไรบางอย่างอยู่ในหัวใจของคุณนะเราไม่ได้ไม่แน่ใจคืออะไรมีไกด์อาจจะมีไกด์ที่ดีมีครอบครัว support มีอะไรบางอย่างที่หนุนใจคุณอยู่ทำให้คุณใจฟูระดับสิบเต็มสิบขนาดนี้ ถึงถึงขั้นว่ามีความทุกข์ความลำบากใดๆก็ไม่กระเทือนเลย มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นอืมและผู้คนก็จะสัมผัสได้ด้วยนะคะประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย